ตี 3ของวันที่ 17 สิงหาคม 2562 ผู้สื่อข่าวรายงานรับแจ้งจากศูนย์วิทยุกรุงเทพมูลนิธิป่อเต็กตึง มีอุบัติเหตุรถชนกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแยกไฟแดงถนนนวมินทร์ตัดกับเกษตรนวมินทร์บึงกุ่มกรุงเทพมหานคร ที่เกิดเหตุก็พบรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่น PCX 150 สีขาวล้มอยู่ใกล้กับแยกไฟแดงถนนนวมินทร์ตัดกับเกษตรนวมินทร์ สภาพมอเตอร์ไซค์ก็มี รอยชนด้านข้างฝั่งขวา ชุดสีรถเป็นรอยและแตก พบกับผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บแผลถลอกบริเวณแขนและขา มีสติถามรู้เรื่อง อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์และจุดเกิดเหตุก็พบรถยนต์นั่งส่วนบุคคลโตโยต้ารุ่นวีออสสีฟ้าด้านหน้ารถมีรอยชนอย่างแรงทำให้กันชนรถคันดังกล่าวหลุดออก รถคันดังกล่าวก็จอดอยู่ที่บริเวณเลนซ้ายสุดทราบชื่อผู้บาดเจ็บก็คือนายสุภทัศน์โอภาสหรือว่าอาไทยในรายการกลมกิ๊กผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบาลโคกครามเจอกับผู้ที่ขับขี่รถยนต์นั่งส่วนบุคคลคันเกิดเหตุพูดคุยกับนายสัญญาทวีวงศ์33 ปีเป็นคนขับรถก็บอกว่าตนขับรถออกจากห้างแม็กซ์แวลูสาขานวมินทร์จะกลับบ้านพักย่านคูบอน จึงขับรถมายังถนนนวมินทร์มุ่งหน้าบางกะปิเพื่อกลับรถซึ่งระหว่างนั้นฝั่งตรงกันข้ามก็เป็นไฟเขียวปล่อยรถวิ่งตามปกติอยู่แล้วก็ด้วยความเคยชินไม่คิดว่ารถที่ตรงมาจากทางบางกะปิจะตรงมา เพราะส่วนมากจะให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเกษตรนวมินทร์แล้วก็ไปกลับรถมาเพื่อที่จะวิ่งต่อไปยังถนนนวมินทร์มุ่งหน้ารามอินทรากม.8 ซึ่งตนเข้าใจเช่นนั้นแล้วก็ได้ทำการกลับรถทำให้ไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์ของอาไทยกลมกิ๊กดังกล่าวตนก็รีบลงมาช่วยเหลือและก็โทรศัพท์เรียกรถพยาบาลต่อมานายสุภทัศน์โอภาส อาไทยกลมกิ๊กพร้อมบิดาก็ได้มาแจ้งความที่สน.โคกครามผู้สื่อข่าวขอสัมภาษณ์กับอาไทยก็บอกว่าได้ไปซ้อมยิมที่โรงยิมพันนาสตันย่านลาดพร้าว101หลังจากเลิกซ้อมก็ขับมอเตอร์ไซค์ มาตามถนนซอยโพแก้วออกยังถนนนวมินทร์จะกลับคอนโดที่ซอยนวมินทร์157ก็ขับมาถึงแยกไฟแดงนวมินทร์เกษตรตัดใหม่อย่างว่าตนก็มองเห็นสัญญาณไฟซึ่งเป็นไฟเขียวก็ขับต่อไปเรื่อยๆมีรถเก๋งกลับมาแล้วก็ชนเข้าเต็มๆตนก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าคนขับรถเก๋งยอมรับผิดว่าจะรับผิดชอบทุกอย่าง
กำลังจะกลับบ้านครับผมแล้วก็ออกจากซอยโพแก้วมาเลี้ยวซ้ายก็จะมีแยกเกษตรนวมินทร์ใช่ไหมครับแล้วเราก็ติดไฟแดงจอดติดไฟแดงอยู่ตอนนั้น แล้วเราก็พอไฟเขียวปุ๊บเราก็ออกตัว แล้วสักพักหนึ่งสิ่งที่เห็นคือมีรถคันหนึ่งยูเทิร์นมา ฟืดเราตกใจกำเบรกฟึบ เบรกสุดชีวิตแต่ไม่อยู่ก็เลยต้องแบบจังหวะนี้ก็เลยแบบชนตุ้มไปงี้แล้วผมก็ออกข้างๆไป